นะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนสวนอะไรนะ
สวน Hokkaido Flower Park นะครับ
ของบ้านลูกค้าเราเองนะครับคุณสาวคุณเคนนะครับ
ครับผม
วันนี้เราจะแอบมาเซอร์ไพรส์นะครับ Happy Birthday
ครับ
ใช่ครับ Happy Birthday
วันนี้เป็น วันวันเกิดของของคุณเสานะครับ ก็เลยบุกมาที่ Hokkaido Flower Park แห่งนี้นะครับ
สวนดอกไม้เลยครับของลูกค้า
ไปครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับมีอะไรบ้างครับ ตามมาเลยครับ
อยู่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 นั่งอยู่เลย ผมจะเข้าไปก่อนนะ
ห้าคน
เอาขนมมาแลกบัตรเข้าได้ไหมครับเอาขนมมาแลกได้ไหมครับแลกบัตรได้ไหมครับ ครับสวัสดีครับ
คุณสาวสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาบุกมาบุกถึงที่ครับวันนี้
มาทำอะไรเอ่ย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์นะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แล้วก็กิจการการค้าต่างๆ ขอให้รุ่งเรืองนะครับ รวยๆเฮงๆ ครับ
ค่ะเช่นกันนะคะคุณ
ครับ Happy
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดครับคุณสาว
สุขสันต์วันเกิดครับคุณสาวครับ
มอบเลยครับมอบเลยมอบเลยครับ มอบเลยอ่า
ไม่ถึง
ครับโอเค
ขอบคุณ
ครับมีความสุขมากๆครัับ
ขอบคุณคร บ สวยจังเลยนี่ทำไมมันสี
ถ้าถ้าเอาตามภาษาบ้านผมเขาเรียกต้นคอสมอสครับ
เฮ้ยอะคอสมอสเหรอ
ใช่ที่
ไม่ใช่พี่เขาบอกดาวกระจายเนี่ย
ที่พี่หนูบอกเมื่อกี้พี่หนูบอกเมื่อกี้
เอาถ้าเป็นบ้านถ้าเป็นบ้าน
คอสมอส
คอสมอส
ผมบ้านตะแบงสูงเขาเรียกหงอนไก่
เฮ้ยใช่บอก
อ๋องอนไก
สวยไหมครับคุณพี่
แต่ที่แต่ที่แน่ๆคืออยู่อยู่
สวยครับ
ฮะ
ไปนานๆแล้วแสบตา
สวยสวย
คุณอ่ะสวยไหม
โอ้แจม
สถานที่แบบนี้มันน่าน่าจะเหมาะกับคู่รักมากกว่านะครับชายฉกรรจ์อย่างเราไม่น่าจะอยู่ที่แบบนี้นะครับ
Okay.
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ